เดี๋ยวเรามาถามความประทับใจพี่เจนะคะทำไมถึงได้ไว้ใจ
ครับ
แล้วก็เชื่อใจเชื่อมั่นของเต็นท์วิชิตของเราคะที่ได้มาเลือกซื้อรถที่นี่
ผมว่าคุณภาพรถดูดูสวยครับอันดับแรกที่ผมมาดูนะคุณภาพรถแบบแบบสวยอ่ะ
ใช่ไหมคะ
สวยครับ
บริการเป็นยังไงบ้าง
บริการก็ดีอยู่ครับที่นี่แล้วก็การอนุมัติอะไรก็แป๊บเดียววันเดียวเองอ่ะผมมาติดต่อ
พี่ใช้เอกสารอะไรในการทำสัญญาคะ
อ่าเอกสารครั้งนี้ก็เป็นร้านซักนี่แหละครับ
น้องปลาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เนี่ยครับคนนี้
บริการดีมาก
คนแนะนำ
ประทับใจค่ะ ขอให้รีวิวบอกต่อเต็นท์วิชิตของเรานิดนึงได้ไหมคะว่าจะบอกต่อกับคนเพื่อนพี่น้องคนรู้จักว่ายังไง
ถ้ามองหารถมือสองที่ไอ้สภาพรถแบบเจมๆนะครับมาที่นี่ได้ครับหน้าวัดถ้ำเสือนะครับเจนวิชิต ครับ
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ
ไม่ผิดหวังครับผมมาสองครั้งสามครั้ง
ลูกค้าเขามาต่อใช่ไหมคะ
ลูกค้าเก่านะครับ
สองแล้วค่ะค่ะ
สร้างนี่เพิ่มขึ้นเลย
เดี๋ยวขอให้มีคันที่สามที่สี่ตามมานะ
ได้
พี่เจนะคะที่เลือกไว้ใจวิชิตของเราเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ขอให้กิจการอาร์ตรีมีลูกค้าเยอะๆแล้วก็ขอให้กิจการเติบโตยิ่งๆขึ้นไปนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผมครับ